เตะก็
เตะแต้มเลย เตะแต้มเลย ไอ้ฮีฝนตก
เอา
ครับ
แล้วตาทำไมมันตีลังกาอยู่อย่างนั้นล่ะ
ไหน
นั่นนะ
ยับ
ถูกแล้วยับจะนา
เย้ยับจะนา เอานอนนอนนอน
เสียวชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่ง
นอน
โอ้ ตายตายตาย
เย้ ยับจะนาบ๊อบบ๊อบ
ที่พื้นสิบครั้ง
ช่างเอี่ยว อ้าวโดนโดน
เดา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 
โอ้เลือดอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้
สนุกสนานนะครับ ไม่ไม่มีซีเรียสอะไรนะครับสนุกสนาน โอ้รถสายมาแล้ว
ลายเกือบเหมือนรถผมอ่ะ
ไหน
กระบะ
คันนี้นะ
ท้ายกระบะ
โอ้สิบล้อ โอ้สบายสบายเลยไหม ทรายกี่คัน มาแล้วครับทราย
เพิ่งลง เพิ่งลงบล็อกเสร็จ ไปยืนกลาง
ตีลังกา
จมแน่นอนครับ
ตรงนี้เลยเนาะ
เออ เจอดาครับเสียดา ว้า โอ้ โอ้ ทรายมันหนักนี่ ทีนี้ จะเสียทรายเลยนะเนี่ย เทข้างๆนี่แหละทรายอ่ะข้างๆเนี่ยตัวนี้ไว้ทางเข้าไง
ลงน้ำลงน้ำ พอพอพอ เจ้าเสด็จเนาะเจ๋ง สุดท้ายต้องมีเสด็จอ่ะ
ดันเสาก็ได้ดันเสาดันที่เสาน่ะ สอดเสาสอดสอดเสาเลยสอดเสา
เอาลงเอาลงเอาลง
ยกดำดีกว่า
ไอ้หนึ่งดีหน่อยดิ มาดีดมาดีดมาดีดเดี๋ยวก่อน ดีดก่อน เดินหน้าอีก
ดีมันยัง
เดินหน้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
ยกขานขึ้นยกขานขึ้น
หน้าป่ะ เออ
เอาดีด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 
ทางเดียว
ไป
ไปเดี๋ยว โอ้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 
โอ้รถไถ
ปูนปูน
<laughs>
เออรถไถไปลากรถไถไปลาก
ดันลงดันลง
เร็วฝนตกแล้วเด้อ
ฝนตกมาเละเลย
นี่จังหวะดันมาเลยนี่ การทำมันเลยไปเคยบ้านของอาจารย์ทำกันโนดอ่ะ
มันตกร่องเดิม
ไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้นเลย
ว่าไปยังหรอกก็สิขวดไส้ทีมซื่อๆนะไปเดินนาไปหุ่น
ไปลางเลย
มันสิขวดไส้ทีมมานะ
เอาเอ็งนอนทำไมวัยรุ่นตื่น
ไม่พูดพูดถึงถ้ามันไม่มีพวกโควิดเนี่ยมันก็สนุกอยู่
อืม
เสียดายถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีโควิดแล้วก็
ต้องซักไหม
meeting กันเล็กๆนะ
ครับ
เออซักเลย ซักเลย เออ เออ ก็ใครว่าไม่ซักล่ะเออเอออาบน้ำยัง
คนเยอะนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีโควิด แต่การบอลบอกว่า
นี่ก็ลากนะครับ เที่ยวแรกก็จมเลยครับทรายเอาทรายลงครับ นี่ก็ บางท่านก็เดินทางกลับแล้วครับ
เสร็จแล้ว เหลือแค่ทรายคันนี้ลากคันนี้ออกแล้วก็เหลือคันนู้นครับ คันนู้นคัน เขียวนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูความคืบหน้าของบ้านน้องเรื่อยๆ
ลากแล้วครับฮึบ
ไป นู้นเอารถทรายคันนั้นน่ะลากนะ
รถดำแต่งซิ่งแต่งสวยครับไอ้หนุ่มซามูไร <laughs> นี่ไงรถดำ โอ้กินให้อิ่มเน่
โตไปเนี่ยเป็นสาวแล้วนี่
โนโตไปใครจะเป็นเด็ก เราซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วครับ รอดูสถานการณ์ จะมูหรือจา เรียบร้อย เอารถหนักลากครับรู้เรื่องเลย ขึ้นแล้วครับ นี่ก็เหลืออีกสองสามคัน
ลำนี้ก็ได้มั้งครับ ลำนี้แหละนี่ถอยลำนี้ได้
เสียเข้านั่นได้ไหมคัน
ถอยข้างเลยครับ
ไหน <laughs> มาดูคันนี้บ้างครับ เจ้าเขียวใบเตย
ตรง
<laughs>
ชนเลยชนเลย
เขียวใบตอง
ทำไมไม่ชนคนโบกเลย
<laughs>
ไปโบกรถอะไรไม่รู้เขาเทตรงนั้นตรงนี้ไปโบก
โอ้เยอะเสร็จอยู่บ้านเนาะใส่กันต้องจะดีอีกคันหนึ่ง
ครับผมครับ ต้อง มอมิ่ง น้ำซิ่งดินระเบิด
มือไปไหน
ฮะ
มือเปิดวะ มือก็เปิดอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้ไม่เปิดเนี่ย
ผมมือเปิด
อย่างนี้เปิด
เรายายไม่ต้องไปหรอก ยายเป็นมอเตอร์ไซค์แล้ว อ่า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 มันรัดคอมันรัดคอ
ครับครับต่อวัยรุ่น
แก้มเห็นไหมผมถืออะไรอยู่ ถือโซ่อยู่
อัพพัน
ไอ้ถือพัน
พันข้างนี้ให้เต็มให้ให้สุดโซ่อะ
ต่อยดูดิ
พี่ให้ต่อยขาดูต่อย
ต่อยเลย
ครับ
โอ้โห
ไม่เห่าไม่หอนไม่หลอนได้ไงเอาเอาอีกเอา
เออ
ครับสำหรับที่นี้ก็บายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ